สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านรถไถมือสองนะคะตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อัปเดตยามเช้านะคะ วันที่ สิบแปด นะคะ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะแทรกเตอร์มือสองแต่ละคันนะคะ ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ทุกคันนะคะจัดจำหน่ายเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ ไม่มีผ่อนดาวน์สำหรับลูกค้านะคะ ที่ยื่นกู้ธกสสามารถสอบถามทางร้านได้นะคะ ลูกค้า สำหรับคันแรกเลยเป็น แอล สามสอง หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะลูกค้าราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ จะได้ใบมีดดานิน่านะคะ ผ่านพวนแล้วก็โรตารี่นะคะ ลูกค้า ราคา สามแสนเก้าหมื่น นะคะ เป็นรถปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะลูกค้า ไมล์แท้นะคะ หนึ่งร้อยสี่ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ สวยๆ สภาพสวยๆ แบบนี้เลยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ สอบถามทางร้านติดต่อทางร้านได้นะคะลูกค้า คันต่อไปนะคะ คันนี้นะคะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะลูกค้า ชั่วโมงใช้งานอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ชั่วโมงค่ะลูกค้าค่ะ ราคานี้จะได้อุปกรณ์ใบมีดเดนิน่าผ่านพวนแล้วก็โรตารี่ค่ะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าใช้งานน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไมล์แท้ทุกคันนะคะลูกค้า สวยๆแบบนี้นะคะ สามารถสอบถามมาได้นะคะ คันต่อไปนะคะเป็น แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คันนี้ใช้งานอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงค่ะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ จะได้ใบมีดเดนิน่าผ่านพวนแล้วก็โรตารี่นะคะ ชั่วโมงอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ มีหลายคันนะคะ โทรสอบถามมาได้นะคะ สำหรับคันต่อไปนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด ตัว Special ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ สามแสน บาทค่ะลูกค้า สามแสน บาทนะคะ จะได้เบมี่เดนิน่ากับผ่านพรวนนะคะ อุปกรณ์สองรายการค่ะสำหรับ แอล สามสิบหก นะคะ ตัว เอส พี นะคะ เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะลูกค้า ค่ะอยากดูรถชมรถนะคะ ติดจองออนไลน์สามารถวิดีโอคอลได้นะคะ ลูกค้า รถสวยทุกคันนะคะ ตรงปกทุกคันไมล์แท้ทุกคันค่ะลูกค้า ไม่ต้องกังวลใจนะคะ ว่าจะขับไปจะมีซ่อมนะคะไมล์แท้สวยๆแบบนี้ คันต่อไปนะคะ คันนี้ตัวท็อปของร้านเลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ใช้งานเพียง สี่สิบสาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะลูกค้าราคาอยู่ที่ห้า ห้าแสนสี่หมื่น บาทค่ะ ห้าแสนสี่หมื่น บาทนะคะ ราคานี้จะได้อุปกรณ์ใบมีดดานิน่าผ่านพวนนะคะ แล้วก็โรตารี่ค่ะ สวยทุกจุดค่ะ สี่สิบสาม ชั่วโมงปี หกเจ็ด นะคะ ประกันยังเหลือค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่กำลังตัดสินใจเลือกหาซื้อมือหนึ่งอยู่นะคะ ลูกค้าแวะมาดูมือสองนะคะ ราคาสุดคุ้มต่อรองได้อีกค่ะ ลูกค้าค่ะแวะมาชมกันได้ค่ะ คันต่อไป แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราคานะคะ จะอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน ค่ะลูกค้าค่ะ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบแปด ชั่วโมงไมล์แท้นะคะ อุปกรณ์ใบมีดดานีน่าผ่านพวน แล้วก็โรตารี่ค่ะสำหรับคันนี้เลย คันต่อไปนะคะ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ ตัวนี้นะคะ มีอยู่หนึ่งคันค่ะลูกค้ารถสวยๆเหมือนกันเลย เพราะว่าทางร้านนะคะ เลือกรถเกรด เอ มานะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ ซีหน้าซีหลังไม่มีรั่วซึมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน สามารถต่อรองได้ค่ะ อุปกรณ์ใบมีดดานีน่า กับผ่านพรวนเท่านั้นค่ะลูกค้า ชั่วโมงอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม ชั่วโมงค่ะ อุปกรณ์สองรายการนะคะ ห้าแสนสามหมื่นห้าพัน บาท สามารถต่อรองได้ค่ะลูกค้า คันต่อไปจะเป็นยูโรนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาถูกสุดในร้านค่ะ สองแสน บาทค่ะ สองแสน บาทจะได้ใบมีดเดนิน่าผ่านพวนนะคะ กับโรตารี่ไปเลยค่ะ อุปกรณ์สามรายการค่ะลูกค้า รถสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แวะมาชมสินค้าทางร้านได้ค่ะลูกค้า ร้านนะคะ อยู่สายสองสี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลยค่ะ ถนนเส้นปราสาทสังขะนะคะ แวะมาดูได้ติดต่อได้ค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวตักนะคะ การเกษตร แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะคุณลูกค้าค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่น นะคะ สามารถสอบถามมาได้นะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะลูกค้า ค่ะ ถ้าสนใจสินค้าทางร้านนะคะ สอบถามมาได้นะคะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กับทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ